จำหน่ายเกมของแท้ถูกที่สุดแล้วได้ทันที ไปดู Storetopup Digital Key ลิงก์อยู่ข้างล่างนะครับ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับกับ Channel inat94 นะครับสำหรับวันนี้ผมจะมาเปลี่ยนบรรยากาศเล่นจากนักเตะฟุตบอล มาเล่นฟุตบอลรถกันครับวันนี้นั่นก็คือ Rocket League นั่นเองที่ผมเคยเล่นมาเมื่อก่อนหน้านี่ครับ เกมนี้นะครับมันเป็นอีกอย่างหนึ่งเลยอ่ะมันใช้รถเตะฟุตบอลเท่หรือเปล่าครับ เดี๋ยวไปดูกันมา มา Let's go โอ้ย เกือบว่าวครับ ไม่เป็นไร เฮ้ย เคลียร์ดิ เคลียร์ดิ โอเค ไปนู่น เกม boost เอา ทีมเดียวกับกูนะเว้ย โอ้ shit โอ้ super save นี่ผมเล่นออนไลน์กับใครไม่รู้นะ โอ้ย แรงมากลูกนี้แรงมาก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีโอกาสนะ โอ้ ไอคนหนึ่งมันไม่มาช่วยผมเลยอะครับ ดูดิ save ดิโมโอ้ยควาย เล่นออนไลน์กับควายครับ ดูมัน left the match เลยหรือเปล่า มัน left เลยอะ บอกมันออกจากเกมนี้เลย เสียประตูแล้วก็ออก ไอ้เหี้ย มา Come on I'm strong my friend สวยงาม I'm strong ใช่ผมแข็งแรง โอ้ shit มันแม่นว่ะ เฮ้ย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  Oh fuck you bitch Oh my god ดูมันเก่งครับ เนี่ยมันเก่งมากเลยอะ เชียดโดนนำละ 2-0 Come on สวยนัด สวยนัด เฮ้ย เฮ้ย Holy shit what is it No you stupid bitch ไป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  Oh shit ดูดิครับมันแม่นกันอะ โอ้โห super save ว่ะนัด อ๋อ มันเร็วกว่า มันแม่นว่ะ ไปไปไปโอ้โห แม่งจะเป็นซูเปอร์แมน ดูเดี๋ยวมันไม่ว่าวกันเลยอะ แต่ผมว่าวอะ เฮ้ยสวยว่ะ เออ ไปนู่นโอ้โห กูไม่เมนกูไม่ยิงไม่แรงเลยอะครับ เหลี่ยมไม่ดีครับวันนี้ เก็บบูส เฮ้ยสวยว่ะ โอ้ fuck you นี่ เป็นเปเปปะปะมุกครับ มา เฮ้ยเฮ้ยเยี่ยมว่ะเพื่อน เฮ้ยสวยงามมะเนี่ย สวยงามมะเนี่ย Yes เข้าแล้วครับโกแรก 1-2 ครับ มาต้องการอีกประตูหนึ่ง ถึงจะไป overtime ได้นะ Come on bitch เด้ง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 เลยจ้ะ ดูเดี๋ยวมันแม่นครับ Shit the bed อะไรอะไรมันจะซูเปอร์แมนอะไรโอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย come on 2-2 แล้วครับ โอ้โหเปิดมาสวยงามมาก <laughs> โง่ครับมันโง่เอง เยี่ยมเยี่ยม Come on come on come on โอเค เอาเก็บ boost กูอีกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยิงดิ ยิงดิเพื่อนโอ้ย เฮ้ยมันบังไว้ว่ะ อ๋อ โอ้ อะไรอะไร อะไรมึงโอ้กูจะชนแม่ง โอ้ super save my friend โอ้ กูว่าวว่ะกูว่าวว่ะ โอ้มันก็ว่าว เคลียร์ก่อนไว้เคลียร์ก่อน เอ้ยทีมเพื่อนผมก็เก่งว่ะ ไป โอ้เปิดมา เปิดมายิงโอ้กูว่าวอ้าวเฮีย กูว่าวอ่ะ แม่งจ่อให้เลยอ่ะแต่ผมว่าวครับ โอ้ shit มัน Superman Superman punch ไม่น่าว่าวครับเมื่อกี้เสียดายมาก โอเค ไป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  เด้งเด้งโอ้ยมันไม่ว่าวเลยอะ Holy shit โอ้โหจัมมี่มากครับ เนี่ย lucky มาก เนี่ยเรียกว่า lucky มาก เชี่ยอีก20นาทีอีก20วิ ไม่ใช่นาทีว่ะ โอเคผมเอา เสียดายครับ แม่งแพ้เพราะ lucky lucky shot โอ้ เสียดายว่ะ โอ้ยแพ้ไปครับเกมนี้ มา The rematch come on เฮ้ย เข้าแล้ว เข้าแล้ว เก็บว่ะเก็บ โอ้ fuck you bitch เอาเด้ ว้าวว้าว เยี่ยมเพื่อน เอามา เอามา มา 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 โอ้ย ไปละ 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 โอ้ย Oh shit เฮ้ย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 
Finish him.
แม่งชนเลย สวยสวย โอ้ย อุ้ย เกือบละ อะไรจ๊ะ อะไรจ๊ะ มาให้ free shot หรอก นั่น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  อะไรจ๊ะ ไป No กูว้าว เสียดายลูกนี้ เฮ้ย Come on เสียดายว่ะ เห็นไหมเกมนี้มันที่ผมแข่งด้วยนี่มันเก่งหมดเลยนะครับ อ๋อแรงเกินว่ะ โอเคชนไปชนไป โอ้ shit อุ้ย มามามา super save เนี่ยมันเวลนอยเออร์รู้จักเปล่า มันเวลนอยเออร์เล่นเกม Rocket League นะครับ Yes Yes Nice shot ขอบคุณเพื่อน thank you ไหนดิไหน thank you อ่ะ Thanks นี่ไงหาเจอละ Come on 1-0 2 นาที 45 อีกนานครับอีกนาน Come on shit อะไร Holy shit โอ้ super save อีกแล้วครับมันเวลนอยเออร์ ไป อุ้ยอุ้ย สวยนะนี่ Yes 2-0 แล้วครับ เข้าได้ไงวะ โอ้โหว้าวกันหมดเลยครับแต่มันเด้งไปเด้งมาก็เลยเข้าโกตัวเองเลย แต่ว่าวหมดครับ สวยงาม ต่อต่อต่อเพื่อนต่อเพื่อน เอาเช็ด บูสหายเฮ้ยเฮ้ย อุ้ยล้ำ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  เยี่ยม บันดิ มามามา อะไรจ๊ะโอ้ยแม่งโทนี่ครูสนั่นน่ะ เฮ้ย yes 3-0แล้วเว้ย 3-0ครับสองคนที่ผมเล่นแข่งกับด้วยนี่มันเก่งนะครับ แต่เกมนี้ มันกินโดนัทได้0โกครับผมกับเพื่อนผมได้3ผมกับไม่ใช่เพื่อนอะใครไม่รู้ออนไลน์ผมเล่นไปครับ เล่นมั่ว โอ้เชียด โอ้ยเซฟดีว่ะ โอ้ยสวยงามเคลียร์ ไป get out of here man เฮ้ยเคลียร์ดิ เอาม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 า โอ้ โอ้ย เกือบเข้าครับ โอ้เยี่ยม เฮ้ยขออีกโกนึง เบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลโอ้โห Come on 40 วิอีก35อ่ะ เฮ้ยเฮ้ยสวยงาม โอ้ ไม่ตรงเหลี่ยมครับ โอ้ fuck you ฟูกี้80ชนผมระเบิดเลยอะ มา เอาเข้าไป เฮ้ย เข้ากันนะครับ โอ้ โอ้เชียดกูว่าว กูว่าว โอเค ชนะไปแล้วครับเกมที่ 2 โอเคครับทุกคนสำหรับ Rocket League วิดีโอของผมวันนี้หมดไปก่อนแค่นี้นะครับ เดี๋ยววันอื่นผมจะเล่นให้ดูต่อครับ แต่วันนี้หมดไปก่อนแค่นี้ ก็อย่าลืมนะครับก่อนจะไปถ้าอยากดูต่อด้วยกดปุ่มไลค์ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็กดปุ่มติดตามผมข้างล่างได้ ถ้าอยากติดตาม Rocket League หรือว่าวิดีโออื่นๆของผมในตอนต่อไปครับ แล้วมาพบกับผมได้ที่เพจ inat94 ลิงก์จะอยู่ข้างล่างนะครับ แต่สำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ Mega Packs แพ็คแรกครับ Mega Packs แพ็คแรก ใบสีดำ โอ้โห